อ่ะดูนะคะบทที่เก้าค่ะกฎหมายศุลกากรนะคะเวลาเข้าออกห้องนี้เวลาปิดประตูนะคะ กรุณาปิดเบาๆนะ เพราะว่าบางคนไม่รู้ โป้งมาเลยนะสติแตกเลยคนพูดอยู่ ความจำเสื่อมขึ้นมาทันทีเลยตกใจเสียงดัง นะบทที่เก้านะคะไม่คุยกันนะกฎหมายศุลกากรนะคะกฎหมายศุลกากรเหตุผลที่ที่เราจะต้องเรียน
อะไรเวสแอลศูนย์เจ็ด
เนื้อหาบทนี้ซึ่งที่อื่นสถาบันอื่นที่เขาเรียน
นี่อะไรวะเนี่ย
ที่เขาเปิดสอนกันอยู่ไม่มีใครสอนเรื่องนี้นะคะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชิปปิ้งเท่านั้นที่ต้องเรียน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้รู้ไว้เพื่ออะไร
เขียนให้
รู้ไว้เพื่อว่าเราจะได้ไม่ทำผิดกฎหมาย นะคะเพราะว่าถ้าเราเกี่ยวข้องกับการส่งออกและนำเข้าเราจะต้องเรียนรู้จักกฎหมายศุลกากร
เลย
นะคะ ในวิชาอาจารย์ไม่แน่ใจว่าสามศูนย์ห้าได้สอนไหมศุลกากรไม่ได้สอนสอนไหม
ก็เมื่อกี้
เรียนอะไรมารู้เรื่องหรือเปล่าวะสามศูนย์ห้าเนี่ยหลักสูตรใหม่ไม่มีวิชานี้แล้วนะหลักสูตรใหม่รุ่นน้องคุณเนี่ยนะคะ รหัสหกสองเนี่ยเขาไม่ได้เรียนแล้วกฎหมายเพราะว่าอาจารย์เอาเรื่องของกฎหมายไปแทรกในวิชาต่างๆเช่นในของวิชาอาจารย์อาจารย์ก็จะใส่เรื่องของอะไรศุลกากรถ้าเป็นเรื่องของวิชาขนส่งเขาจะใส่กฎหมายการขนส่งเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เรียน เข้าไปในแต่ละเรื่องราวที่เกี่ยวข้องแทนที่จะเรียนในกฎหมายทั้งหมดเลยซึ่งคุณก็จะทำไมคะ มึนไปหมดใช่ไหมเพราะว่าศาสตร์ในการเรียนกฎหมายกับศาสตร์ในการเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยมันใช้สมองคนละซีกเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นกฎหมายคุณต้องท่องจำ คุณต้องจำให้ได้ว่ามาตราที่เท่าไหร่ ถ้าผิดแบบนี้ความผิดแบบนี้นะคะมีลักษณะแบบไหนแล้วก็โทษในการลงโทษผู้กระทำความผิดเป็นยังไงใช่ไหมมันจะใช้ตรรกะคนละด้านเลยของสมองนะคะทีนี้เรามาดูค่ะในวันนี้สิ่งที่เราเกี่ยวข้องโดยตรงและคนที่ทำงานในด้านนี้จำเป็นต้องรู้เพื่อไม่ให้เกิดต้นทุนเพิ่ม
ฮัลโหลครับ ครับผม มีครับมีครับตอนนี้อยู่ไหน
และไม่ทำให้เสียเวลาและก็ไม่เสียประวัติการทำงานค่ะนะคะ
อ๋อ
คนที่เกี่ยวข้องในวง
โอเคมีค่าใช้จ่ายไหมครับฮัลโหล
วงจร
เดี๋ยวบอก
ของ International Logistics ทั้งหมดก็คือการเคลื่อนย้ายสินค้าจากต้นทางมายังปลายทางเนี่ยไม่ว่าต้นทางจะมาจากประเทศอะไรก็ตามหรือปลายทางคุณจะส่งออกไปประเทศอะไรก็ตาม
ครับ โอเคครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวโทรบอกน้องให้น้อง
สิ่งที่คุณต้องรู้วันนี้คือกฎหมายศุลกากรนะคะกฎหมายศุลกากรนี่คือเป็นกฎหมายนะคะที่ออกมาเพื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดเก็บภาษี นะคะการจัดเก็บภาษีสำหรับสินค้าที่นำเข้ามาในประเทศและสินค้าที่ส่งออกไปนอกประเทศ
เหรอ เออมีของมาส่งอยู่ข้างล่างมีเงินไหมน่ะในตัว
ดังนั้น สินค้าทั้งหลาย นะคะจะมีภาระภาษีเกิดขึ้น
มีเท่าไหร่ มึงมีเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือขาออกก็ตามนะคะขาเข้าหรือขาออกก็ตาม
พันสองร้อย ไหว โอเคจ่ายให้ก่อน เย็นอะไร
นะคะจำภาพที่เราเรียนได้ไหมนี่คือผู้ขาย
ส่ง
นะผู้ขายสมมุติเราเป็นผู้ขายเนี่ยนะคะสิ่งที่เราต้องติดต่อกับศุลกากรนะคะศุลกากร นะนอกจากเรื่องของสินค้าที่ส่งไปทางเรือแล้วเนี่ยนะเรื่องเกี่ยวกับการผ่านวิธีการศุลกากรสิ่งที่เราต้องทำก็คือใบอะไรนะ ใบ ขน สินค้า ขาอะไร ขา
อ๋อ
ขาออกถูกไหมเราส่งออกก็คือขาออก
เคสโทรศัพท์ กับเคสโทรศัพท์
ซึ่งในใบขนสินค้าขาออกจะมีการพูดถึงเรื่องของอัตราภาษีนะคะดังนั้นหน้าที่ก็คือเราจะต้องยื่นใบขนและจ่ายภาษีให้กับกรมศุลกากรก่อนสินค้าออกไปนอกราชอาณาจักรที่เส้นแบ่งประเทศนะคะพอมาฝั่งของผู้ซื้ออ่าผู้ซื้อทำไงสินค้าเข้ามาถึงท่าเรือนะคะถูกเก็บไว้ที่ท่าเรือก่อนผู้ซื้อต้องไปทำอะไรเหมือนกันใบขนสินค้าขา เข้า แล้วทำอะไรอีกชำระภาษี แล้วถึงจะทำไมรับของออกจากอารักขาศุลกากรแล้วก็กลับไปยังโรงงานของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นเลยนะ เขาบอกว่ากฎหมายศุลกากรเนี่ยเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่รับผิดชอบในการส่งออกและนำเข้าทั้งหมดนะคะก็คือคนเหล่านั้นเนี่ยคนที่มีบทบาทอำนาจหน้าที่คนแรกเลยก็คืออธิบดีกรมศุลกากรนะคะเป็นคนกำหนดกฎหมายต่างๆเพื่อจะมาควบคุมดูแลเกี่ยวกับสินค้าเข้าและออกนอกราชอาณาจักรคำว่าราชอาณาจักรก็คือประเทศไทยภาษากฎหมายก็จะใช้คำว่าราชอาณาจักรนะ ทีนี้อ่ะและอะไรอีกคะผู้ที่เกี่ยวข้องมีใครบ้างเนี่ย หนึ่งผู้ขายสองผู้ซื้อแล้วทำไมของมันไปยังไงโฟลว์ของสินค้ามันต้องไปที่ท่าเรือใช่ไหม อ่าไปที่ port อ่า port ตรงนี้ก็จะมี port ต้นทาง port ปลายทางนี่คือผู้ที่เกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้องคืออะไรเรือที่บรรทุกสินค้าถูกป่ะ ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่คือผู้ขนส่งสินค้าเคลื่อนย้ายจากโรงงานไปท่าเรือเดินทางไปถึงท่าเรือปลายทางเดินทางไปถึงโรงงานของผู้ซื้อจำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้ขนส่งผู้ขนส่งทางอะไรอีกทางรถ ถูกป่ะรถเรือถ้าไม่ไปเรือไปอะไรไปเครื่องบินถูกป่ะนี่คือผู้ขนส่ง นะคะนี่คือผู้ขนส่งนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องจะมีใครบ้าง หนึ่งก็คือผู้ซื้อผู้ขาย ยานพาหนะสำหรับการขนส่งนะคะเราเราเราส่งเราเราส่งของเองไหมไม่ส่งเองเราจ้างใคร freight forwarder ถูกป่ะเพราะฉะนั้น freight forwarder ก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเหมือนกันถูกป่ะ เราจ้างใครผ่านพิธีการศุลกากรคะ เราจ้างใครผ่านพิธีการศุลกากรให้ ชิปปิ้งใช่ไหมชิปปิ้งนะคะชิปปิ้งอ่าชิปปิ้ง เขาให้เรียกชิปปิ้งไหม คำตอบคือเขาให้เรียกว่า custom broker คือตัวแทนออกของรับอนุญาตจำไหมที่เราเรียนบทที่หนึ่งคนที่ผ่านพิธีการ paperless นะคะให้กับเรานะคะคนนี้จะทำหน้าที่ยื่นใบขนคนที่ทำหน้าที่ส่งของนะคะเพราะฉะนั้นตัดชิปปิ้งไปเราจะเรียกว่า custom broker นะคะ custom broker สองคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายศุลกากรจึงเกี่ยวข้องกับคนทั้งหมดบนกระดานนี้นะคะไม่ใช่แค่ ผู้ส่งออกผู้นำเข้าอย่างเดียวแต่คนที่เกี่ยวข้องในระบบของโลจิสติกทั้งหมดคือคนที่ต้องรู้กฎหมายศุลกากรด้วยวันนี้ถ้าคุณจบไปไปทำ freight forwarder คุณก็ต้องรู้ว่ากฎหมายที่คุณทำได้มีอะไรบ้างอะไรที่คุณห้ามทำถ้าทำแล้วคุณจะซวย เพราะว่าบทลงโทษของกฎหมายศุลกากรรุนแรงกว่ากฎหมายทั่วไปก็คือว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งกระบวนการนี้ถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายศุลกากรโดนโทษเท่ากันทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นชิปปิ้งอยู่ดีๆคุณไปลักขนสินค้าหนีภาษีคุณโดนจับโทษคุณเท่ากับผู้นำเข้าโทษคุณเท่ากับผู้ขายสินค้าเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะในกฎหมายศุลกากรจะบอกว่าหลักปฏิบัติทั่วไปมีอะไรแล้วก็โทษสำหรับคนที่ทำผิดต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูที่วัฒวิวัฒนาการของศุลกากรนะคะกาดอกจันค่ะก็คือเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุง สุโขทัยเลยสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ซึ่งเราพบหลักฐานอยู่ใน หลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะคะในวรรคที่จะวรรคที่เท่าไหร่นะ อ่ะวรรคที่หนึ่งสองสามสี่วรรคที่สี่ค่ะนะคะภาษีในสมัยสุโขทัยเขาเรียกว่าจะกอบหรือจังกอบนะคะเรียกเก็บกับสินค้าที่นำเข้ามาขายในประเทศค่ะไม่ว่าจะมาทางบกหรือทางน้ำก็ตามเจ้าเมืองจะเก็บจะกอบแต่ว่าปรากฏว่าในสมัยสุโขทัยเนี่ยพ่อขุนรามคำแหงเปิดเป็น free zone ค่ะ free zone คืออะไรคะสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาไม่เสียภาษีค่ะแล้วไม่เก็บภาษีค่ะใจดีเพราะว่าพ่อเมืองไม่เอาจะกอบนะเห็นไหมว่า ที่สี่นะคะเขียนว่าเจ้าเมืองบอกเอาจะกอบนะคะแปลว่าเราค้าขายกันเพื่อให้การค้ามันคล่องตัวขึ้นนะคะสถานที่จัดเก็บภาษีค่ะถ้าเป็นทางบกเราเรียกว่าขนอนบกคือมาทางบกมาทางด่านพรมแดนก็เดินเข้ามาลากเกวียนเข้ามาจูงวัวจูงวัวจูงม้ามาเข็นเกวียนมาเคยเห็นเนาะนะคะและถ้ามาทางน้ำเราเรียกว่าขนอนน้ำก็มาทางเรือสำเภาเรือไม้อะสมัยก่อนนะคะ น่าจะมาจากประเทศไหนคะใกล้ๆบ้านเราประเทศจีนพวกนี้ค่ะนะคะทีนี้มาถึงยุคที่สองค่ะยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะนะคะกรุงศรีอยุธยาเป็นยุคที่เราจะเก็บภาษีค่ะนะคะการจัดเก็บภาษีในสมัยอยุธยาอยุธยาก็คือสมัยอเจ้าที่เราดูในละครนะนะคะการจัดเก็บเก็บในอัตราสิบชักหนึ่งค่ะสิบชักหนึ่งจะเก็บเป็นเงินก็ได้สมมติของเนี่ยสิบชิ้นตีขึ้นมาหนึ่งชิ้นเป็นมูลค่าแล้วเก็บเป็นภาษีนำเข้านะคะหรือจะเก็บเป็นสินค้าก็ได้สมมติว่าเอาเพชรเข้ามาสิบเม็ดจ่ายภาษีหนึ่งเม็ดเข้าใจปะนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะคัดเพชรที่ดีที่สุดละเป็นค่าภาษีนะคะและนะคะอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเก็บ ตามค่าปากเรือหรือภาษีเบิกร่องก็คือดูจากความยาวของเรือความกว้างของเรือแล้วก็เก็บเป็นภาษีนะคะต่อมาค่ะสมัยกรุงธนบุรีคุณจำได้ไหมพออยุธยาถูกเผาไปถูกเผาไปถูกพม่าเผาและเราก็หนีไปอยู่ ฝั่งธนใช่ไหมกรุงธนบุรีแล้วก็มีพระเจ้าตากใช่ไหม บูรณะประเทศแล้วพยายามรวบรวมจำนวนคนซึ่งช่วงนั้นไม่มีการค้าเกิดขึ้นเราก็เลยไม่ได้เก็บภาษีจนกระทั่งมาถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะนะคะเราก็ค่อยๆพัฒนาเริ่มทำการค้าและในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดใน สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือสมัยรัชกาลที่สามค่ะเราเรียกว่ากษัตริย์พ่อค้านะคะเพราะว่าท่านเนี่ยค้าขายเก่งมากจนกระทั่งเก็บภาษีได้เป็นเงินถุงแดงแล้วฝังเก็บไว้อะค่ะแล้ววันหนึ่งจำได้ไหมที่เราถูกยึดล่าอาณานิคมแล้วเขาจะเอามาเลเซียไปนะคะเขาขอมาเลเซียไปนะคะเราบอกว่านั้นเราเอาเงินค่าไถ่ ในเงินถุงแดงเนี่ย ไปแทนประเทศนี้นะเพราะว่าเราต้องการจะเอาด้ามขวานไว้ให้อยู่เหมือนเดิมนะคะก็คือรักษาประเทศไม่ให้ถูกเป็นเมืองขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะเงินตรงนี้ที่เราได้มาเป็นกอบเป็นกำแล้วก็เอาไปนะคะจ่ายให้ฝรั่งนะเพื่อซื้อที่กลับมาก็คือประเทศที่เราถูกล่าเป็นเมืองขึ้นเมื่อก่อนนี่คือรอบเราเนี่ยมันไม่ได้ขวานเรียวๆแบบนี้หรอกนะคะมันเป็นขวานที่อ้วนๆหน่อยแล้วก็ถูกประเทศนู้นประเทศนี้มานะคะเอาเปรียบนะจนกระทั่งเหลือแค่นี้นะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสมัยรัชกาลที่สามค่ะการจัดเก็บภาษีเนี่ยเราใช้วิธีการประมูลค่ะ คือเปิดซองประมูลให้เอกชนเนี่ยมาประมูลว่าใครจะสามารถเสนอมูลค่าการจัดเก็บภาษีได้สูงกว่ากันนะคะก็มาแข่งกันในนี้ในห้องนี้คุณก็มาแข่งคุณบอกว่าคุณจะได้ ห้าร้อยล้านอ่าอีกคนบอกหกร้อยอาจารย์ก็เอาใครหกร้อยใช่ไหมแล้วเอกชนรายนั้นจะต้องไปทำอะไรคะไปสร้าง โรงภาษีค่ะตามจุดด่านพรมแดนต่างๆเพื่อเก็บภาษีแล้วมามอบให้รัฐทุกเดือนและให้ครบเท่าไหร่หกร้อยล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีแก๊ปเกิดขึ้นค่ะคือถ้าคุณเก็บได้เจ็ดร้อยคุณจะให้อาจารย์เท่าไหร่ หกร้อยถูกป่ะเพราะคอมมิตไว้ว่าหกร้อยถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องว่างเกิดขึ้นซึ่งทำให้ รัฐบาลเนี่ยได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยุคต่อมาจะเปลี่ยนอีกค่ะทีนี้ในยุคนี้ค่ะเราถูกบังคับเห็นไหมไอ้พวกประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันล่าอาณานิคม เข้ามาในประเทศไทยเราแล้วก็มาบังคับให้เราทำสนธิสัญญาฉบับแรกก็คือสนธิสัญญาเบอร์นี่ค่ะนะคะโดยบังคับให้เราจัดเก็บภาษีในรูปแบบที่เขาต้องการก็คือให้เก็บจากค่าปากเรือนะคะให้คิดวาละสมมติถ้าเป็นเรือที่มีสินค้าเนี่ยให้เก็บวาละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะวาละคือความยาวยิ่งยาวมากก็คือแพงขึ้นแล้วถ้าเป็นเรือเปล่าเนี่ยให้เก็บวาละ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วไม่ให้เก็บอะไรอีกแล้วอันนี้เสียเปรียบมากเพราะว่ามูลค่าของที่เข้ามาขายอะค่ะ เงินเราก็ไหลออกไปถูกป่ะก็เอาเงินบาทซื้อออกไปถูกไหมอ่ะต่อมาค่ะกาดอกจันหน้านี้นะคะ ตอบหลายข้อนะจ๊ะ เกี่ยวกับราชการ เกี่ยวกับอะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งต้องจำให้แม่นยำ อ่ะต่อสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอะไรนะ
ครับ เขาเรียกอ่ะ คือว่าครับเลย
เอกชนเก็บใช่ไหมโรงภาษีพอรัชกาลที่สี่ก็เปลี่ยนใหม่ค่ะให้ข้าราชการตามหัวเมืองต่างๆเก็บนะคะภายใต้นะคะสังกัดของพระคลังมหาสมบัตินะ พระคลังมหาสมบัติก็คือกระทรวงการคลังเดิมนั่นแหละก็ชื่อพระคลังมหาสมบัตินะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาค่ะที่ดูแลเกี่ยวกับเงินภาษีเนี่ยตั้งชื่อว่าศุลกากรสถานหรือ Custom House Custom House นะคะเรามีการตั้งศุลกากรครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะอ่านอกจากนั้นยังไม่พอค่ะปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด เราถูกบังคับให้ทำสนธิสัญญาอีกฉบับหนึ่งค่ะเรียกว่าสนธิสัญญาบาวลิงไอ้บาวลิงเนี่ยบอกว่าอะไรให้เก็บร้อยชักสามเมื่อกี้จำได้ไหมสมัยก่อนหน้านี้เราเก็บสิบชักหนึ่งวันนี้ร้อยชักสามอะไรได้มากกว่าสิบชักหนึ่งได้มากกว่าใช่ไหมร้อยชักสามเราเก็บได้น้อยลงใช่ไหมถูกบังคับอีกแล้วถ้าไม่จดถ้าไม่จดทำไงเรือนะคะ ที่มันมีเรือแล้วมันก็มีดินปืนกระสุนปืนอยู่ที่ปากน้ำเจ้าพระยาถ้าไม่จด มันจะยิงเราเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องยอมจดนะคะเพื่อให้รอดเหตุการณ์นั้นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ก็ต้องยอมใช้อัตราร้อยชักสาม ในสมัยรัชกาลที่สี่นะคะต่อมาค่ะในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะเป็นยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ใช่ไหมคือเราเริ่มมีการจัดตั้งหน่วยงานราชการนะคะ เป็นระบบเหมือนต่างประเทศค่ะเราจัดตั้งเป็นกระทรวงเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก custom นะคะ custom house เดิมนะคะที่เคยสังกัดพระคลังมหาสมบัติก็กลายมาเป็นสังกัดกระทรวงการคลังขึ้นมานะคะสัง กับกระทรวงการคลังขึ้นมานะคะ อ่ะต่อมาค่ะ สมัยรัชกาลที่หกค่ะ อันนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ รู้จักโคโบริใช่ไหมอ่ะคุณมาวินจำเรื่องนี้ได้เนาะนะคะ เกิดทันไหมเนี่ยเขาเล่นกันตั้งหลายรอบแล้วนะ ตั้งแต่จะเกิดมานี่ดูไปสี่ห้าเวอร์ชันแล้ว
ดูประจัน
นะคะ ซึ่งจะบอกว่าอะไรสมัยรัชกาลที่หกเนี่ย หลังสงครามโลกครั้งที่สองเราดันไปอยู่ฝ่ายที่ชนะสงครามนะคะ ก็คือฝ่ายพันธมิตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็เลยนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอเมริกา เราก็เลยมีสิทธิ์ที่อะไรที่ที่จะแก้ไข สัญญาที่เราเสียเปรียบทั้งหมดนะคะ โดยการที่อะไรคะ เรายกเลิกสนธิสัญญาแล้วเราก็บอกว่าอะไร เราให้ข้าราชการนะคะของประเทศอังกฤษที่มารับราชการอยู่ในเมืองไทยอะค่ะ ไปร่างกฎหมายมาโดยก๊อปปี้จากอังกฤษมาก่อน ร่างเสร็จปุ๊บเราส่งให้ประเทศต่างๆ ที่เราจะทำการค้าด้วย approve ก็คืออ่าน เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วย เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรยังไง ใช้เวลา สิบสี่ ปีค่ะ จนกระทั่งเราได้ กฎหมายศุลกากรฉบับแรกขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นกฎหมายศุลกากรฉบับแรกเกิดขึ้นในปีอะไรคะ สองสี่หกเก้า ค่ะ สองสี่หกเก้า
อันธพาลคลองเตย
ใช้มาถึงปีอะไร สองสี่หกเก้า เนี่ย ใช้มาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ใช้มาเยอะนานมากนะ เราเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นฉบับล่าสุดที่กำลังจะเรียนเนี่ยนะคะ ที่กำลังจะเรียนเนี่ย
เหลือที่อะไรบ้าง
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบค่ะเนื่องจากเราเปลี่ยนรัชกาลใหม่
ไม่รู้ยังไม่ได้เขียน เขียน เขียน
เราก็ต้องลงพระปริมาภิไธยเป็นรัชกาลที่สิบ
ก็คือเกิดไง
นะคะจากเดิมเราใช้ สองสี่หกเก้า มาตลอดเลยค่ะ แล้วเรามาเปลี่ยนค่ะ มาเปลี่ยนใหม่แล้ว มาตราต่างๆเปลี่ยนแปลงไป
ใหม่
นะคะ
จัง
คือเลขเปลี่ยนจากเดิมเนื้อหาบางอย่างปรับให้ทันสมัยขึ้น
รู้สึกว่าเกรงใจอาจารย์มาก ขี่รถไปมา
หมวดการขนส่งเป็นอะไรที่เข้ากับสภาพปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็ภาษาก็เปลี่ยนให้มันทันสมัยมากขึ้นด้วย เมื่อก่อนมันจะมีคำว่าก็ดีก็ดีอ่ะก็ดีก็แปลว่าทำได้ใช่ป่ะนะคะ
ไม่รู้ ถูก ดูถูก
ก็เปลี่ยนให้มันเป็นภาษาที่คนปกติสมัยเนี้ยเขาเข้าใจ
ดูแล้วทำไมถึงถึงเฉยๆอืมเขากะกะสอบเต็มเต็มแม็กเลยไง
นะคะ ซึ่ง ณตอนนั้นนะคะ
ถ้าหายไปชั่วโมงนึงก็คือครบครบครบไปรับงาน
ที่ประกาศมาเนี่ยสองสี่หกเก้าเนี่ยประกาศใช้ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดคือร่าง
นั่นแหละ สิ้นเดือน
กฎหมายเนี้ยรัชกาลที่หกแต่ใช้รัชกาลที่เจ็ดใช้มาถึงทุกวันนี้ก็คือปี
แต่สิ้นเดือนนี้ มีไปเที่ยว
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
กรุงเทพ
แล้วก็มีการระหว่างทางเนี่ยจาก
ที่สมุทรเที่ยว
สองสี่หกเก้า
เลยแบบว่า
มาถึง สองห้าหกศูนย์
อ่ะ
เนี่ยเราใช้แล้วเราก็มีการปรับแก้เป็นกฎหมายย่อยๆค่ะประมาณยี่สิบฉบับด้วยกัน
นะ เซเว่นเขาบอกว่า มีเซเว่นอย่างเดียว
นะคะ
Hey Sue, how was your trip to India?
Hey June, my, my trip to India was com- completely great. I, I visit lots of places.
Wow, that's amazing. Well, I will visit India as well in December. What are the important rights I should know before visiting there?
Don't worry, I will help you with, with the route and regulation of the Taj Mahal. Tra- Traveling alone is is com- complicated, but but there are some important things things you must pre- prepare.
Okay, thank you so much.
First of all, you must pay for the entrance ticket, which which cost about seven fifty rupee or about three sixteen baht. However, if if you show a Thai passport, you you will pay only three fifty rupees.
Wow, this is so amazing. So, what about a suitable time to visit the Taj Mahal?
Taj Mahal is open from six six A M to seven A M every day, except on Friday because it's closed for prayer.
Are visitors allowed
Yes,
to to carry their phone inside the Taj Mahal?
yes, but but visitor must switch their phone and switch off off mode. You must not not on following this this route.
Okay, I watched a documentary. It said that visitors should remain silent while exploring the Taj Mahal. Is it correct?
Indeed, especially inside main mausoleum.
Can also use a selfie stick to take a selfie.
Well, they they don't allow visitors to use a selfie stick, tripod, or laptop in the area.
It's so unfortunate. I guess I must not allow talking and recording a video inside the Taj Mahal, right?
Oh, you, you can record a video outside the Taj Mahal, but it's pro- prohibited to film a video inside.
Okay, I got it.
As, as I said, you, you can still take many photos outside the Taj Mahal.
Okay, so I must avoid eating food inside the Taj Mahal, right?
No, you, you cannot con- consume any kind of food because it is Strictly pro- prohibited. I need you must smoke cigarette inside. The Taj Mahal is strictly pro- prohibited as well.
I don't smoke at all, but I enjoy drinking alcohol.
Yeah, you can drink alcohol anywhere, but you must not not drink inside the Taj Mahal.
Wow, there are lots of rules, but that rule aren't difficulty to follow.
Oh, this almost forgot.
Mm, what is it?
You should dress pro- properly.
You mean it's prohibited to wear short sides and revealing clothes?
Yeah, be- because you you must respect the place because it has a mosque mosque inside where people come to pray.
So I must be wearing long side or trouser with appropriate t-shirt, right?
Mm. As we?
Oh my gosh, there are lots of rules to follow.
Yeah, but but I think you you can do it, right?
Of course.
Mm. I know that you you dislike for following the route, but there what there one the important route that that tra- tra- traveler follow.